มาดูวิธีเจาะกระเป๋าสูทกันเลยนะคะทุกคน เราจะไปตัดผ้าเฉียง สี่สิบห้า องศามาแล้วก็อัดผ้ากาวมาให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตรียมแป้งเปียกเนาะ ที่เราทาแป้งเปียกคือเวลาเราเย็บ ตอนเราเจาะนะคะ ผ้าที่เรารีดสันทบมันจะได้ไม่ไหลไปไหลมานะคะ ทาแป้งเปียก แล้วเราก็จะรีดสันทบ ให้มันเป็นสองริมนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปรีดพับด้านริมเข้ามานะคะ ตรงที่เราทาแป้งเปียกนะคะ ประมาณห้าขีดนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ถ้าเกิดคิดว่าช่องของแม่ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ให้แชร์ออกไปให้คนอื่นๆนะคะ เพราะว่าเราสอนหลักสูตรหลักนิ้วเป็นเร็วนะคะ แม่ดีก็จะสอนทุกอย่างที่แม่ดีทำนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ทั้งของผู้หญิงผู้ชายตัดให้ลูกค้าอันไหนนะคะ ก็อัดคลิปนะคะ ช่วงไหนไม่ยุ่งมากก็อัดคลิปให้ทุกคนได้เรียนกันเนาะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ เผื่อว่าจะไปสร้างอาชีพได้นะคะ ช่วงนี้เขากักตัวโรคโควิด สิบเก้า ก็ให้ทุกคนลองหัดทำแพทเทิร์นนะคะ จะได้เก่งเนาะ เราจะทาแป้งเปียกแล้วก็รีดให้ได้แบบนี้สี่ชิ้นนะคะ ชิ้นบนก็จะสันทบห้าขีดนะคะ ชิ้นล่างก็จะสันทบห้าขีด แล้วก็เผื่อยื่นไว้โพ้งนะคะ ตามที่แม่ดีทำให้ดูเลยนะคะทุกคน ตัดแยกชิ้นเลยนะคะ จะได้สี่ชิ้นพอดีเนาะ เราก็ไปตัดผ้ากระเป๋ามาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ฝากระเป๋ารีดมาเรียบร้อยแล้ว เย็บกลับแล้วก็รีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะเจาะกระเป๋ากว้างเท่าไหร่ให้เราเอาฝากระเป๋าเป็นหลักนะคะ แล้วชิ้นที่จะเจาะเราก็ไปโค้งมาแล้วนะคะสำหรับชิ้นล่าง สองชิ้นเนาะ ส่วนชิ้นบนไม่ต้องโค้งนะคะ ชิ้นบนรีดสันทบ ติดแป้งเปียกให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้เอาดินสอหรือว่าชอล์กก็ได้นะคะ เหลาให้คม เหลาชอล์กให้คมนะคะ ถ้าเกิดเอาชอล์กก็เหลาชอล์กให้คม ขีดจากฝั่งสันทบไปประมาณหนึ่งกระเบียด ทำแบบนี้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ อันนี้คือชิ้นข้างล่างก็จะเป็นชิ้นที่มีรอยโค้ง
เออ เออ กูเรียนอยู่กูเรียนอยู่ โรงแรมนี่
เราก็จะขีดหนึ่งกระเบียดเหมือนกันเนาะ จากนั้นเราจะเอาฝาใหญ่แค่ไหนก็ให้เอาตามความเหมาะสมว่า คนที่ใส่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนาะ ถ้าเกิดคนตัวใหญ่ก็อาจจะ ทำฝาใหญ่หน่อย ถ้าเกิดใครตัวใหญ่ก็ให้เพิ่มมากมากกว่าสองนิ้วหนึ่งขีดนะคะสำหรับฝา แล้วแต่ เอาตามความเหมาะสมนะคะอันนี้ไม่ตายตัวนะฝากระเป๋าว่าเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ สำหรับตัวนี้จะให้ยื่นจากจากอันนี้มา โชว์แค่สองนิ้วหนึ่งขีดนะคะ เราก็ขีดไว้เลย ทำแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะนี่เลย เราจะเอาชิ้นบนกับชิ้นล่าง มาวางแบบนี้ แล้วก็เอาฝากระเป๋า มาทาบแบบนี้นะคะ
จากสองตุ่ม อืม อืม ของน้อง
เราก็จะเอาชอล์ก มาร์กตำแหน่ง
อยากกินเยอะดีกว่า
สำหรับกระเป๋าตัวนี้นะคะคนใส่เข้าตัวไม่ใหญ่มากก็จะความกว้างก็จะประมาณห้านิ้ว นะคะ ถ้าเกิดใครตัวใหญ่ก็ความกว้างกระเป๋า ตรงฝากระเป๋าก็อาจจะเป็นห้านิ้วครึ่งนะคะแต่สำหรับผู้ชายน่าจะเป็นหกนิ้วนะคะ
นั่ง
ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่คือชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าตอนเราทำแพทเทิร์นเราก็จะ กลิ้งตำแหน่งกระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตำแหน่งกระเป๋านะคะให้อยู่ใต้เส้นเอวประมาณสามกระเบียดถึงนิ้วครึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่ คนตัวเตี้ยตัวสูงแล้วก็เสื้อตัวสั้นตัวยาวด้วยนะคะประกอบกันเนาะ เอาตามความเหมาะสมค่ะ อันนี้คือกลัวทุกคนจะไม่เห็นจะขีดออกมาให้ดูนิดนึง ตำแหน่งกระเป๋า จากนั้นเราก็จะเอาชอล์ก ชอล์กขีดออกไปข้างนอก ไม่ต้องขีดเข้มมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะเกินไป เราขีดขอบอันนี้หนึ่งกระเบียด เราก็จะต้อง ทำช่องให้มันได้ครึ่งนิ้ว ช่องที่เราจะเจาะนะคะ เราก็ติ๊กไว้เลยครึ่งนิ้ว เวลาขีดก็ไม่ต้องขีดเข้มมากเนาะ เดี๋ยวมันจะเลอะ จากนั้นเราจะตัดผ้ากระเป๋า อันนี้คือด้านใน อันนี้คือด้านโชว์ เราจะเอาด้านโชว์ขึ้นนะคะ แล้วผ้ากระเป๋าสองข้าง ก็ให้ยื่นจากไอ้นี่นะคะ ถ้าเกิดใครจะเอาผ้าในตัวทำเป็นผ้ากระเป๋าแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครซื้อผ้ากระเป๋ามาก็แนะนำให้รีดพับ พับขอบตรงนี้นะคะ รีดพับก่อนค่อยมาเจาะเนาะ ถ้าเกิดใครเอาผ้าในตัวเจาะแบบนี้ก็ ให้ยื่นจากปากกระเป๋าไปข้างละ สามกระเบียดถึงหนึ่งนิ้ว แบบนี้เลย อันนี้คือฝั่งไม่โชว์ อันนี้คือฝั่งโชว์ หน้าผ้า จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกัดไว้เลย หงายขึ้นมา ให้เอาชิ้นที่ไม่ได้โค้งไว้ข้างบนนะคะ ชิ้นที่ไม่ได้โค้งไว้ข้างบน เดินได้ประมาณเบอร์สอง ให้จุดที่เราติ๊กตรงกับจุดของตัวเสื้อที่เรา ขีดช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้นะคะ ให้มันตรงกัน วางให้มันตรงเส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ ย้ำปากกระเป๋า ให้มันตรงจุดพอดี ตรงจุดที่เราขีดไว้พอดี จากนั้นก็ให้ดูเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างให้มันตรงกัน ถ้าเกิดใคร เอาผ้าเฉียง สี่สิบห้า องศาก็ ตอนเย็บเรามันก็มันก็จะยืดนิดนึงนะคะ มันจะยืดนิดนึงเราก็จะเย็บไปเราก็ดู เอาฝากระเป๋าวัดไป เพราะว่าความแน่นอนมันไม่แน่นอนนะคะ เราจะยังไม่ย้ำนะ เราจะวัดดูก่อน เดี๋ยวค่อยย้ำ เพื่อความชัวร์จะได้ไม่ต้องเลาะตรงย้ำมันเนาะ นี่เลย เอาปากกระเป๋ามาวัดอีกทีนะคะ ว่ามันพอดีกันไหมถ้าเกิดหลวมนี่ก็จะไม่สวยนะ ถ้าเกิดว่า มันยาวไม่เท่าฝากระเป๋ามันก็ไม่สวยเหมือนกันต้องให้พอดีนะคะพอดีเป๊ะๆเลยนะคะ ต้องการความเป๊ะนะคะสำหรับเจาะกระเป๋า เราก็จะเอาดินสอติ๊กเอาไว้เลย จากนั้นเราก็จะมาย้ำ ย้ำตรงจุดที่เรา ตรงที่เราจุดดินสอ เรียบร้อยแล้วค่ะข้างบน ส่วนริมข้างล่างนะคะ ริมข้างล่างก็ให้เอา ฝั่งที่เราขีดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ฝั่งที่เราโค้งหงายขึ้นมาข้างบนนะคะ เราก็จะให้จุดมันตรงจุดเหมือนกันนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเนาะ มันเย็บเร็วไม่ได้ พลิกกลับมาดูข้างใน ว่าเส้นด้ายเย็บของเรามันตรงกันไหมข้างบนกับข้างล่างนะคะเราจะเอาข้างบนเป็นหลักเนาะ แล้วเวลาเราเย็บเราก็ให้ข้างล่างกับข้างบนมันตรงกัน นะ นี่นะคะ คลี่ออกมาแบบนี้นะคะ คลี่ออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะขีบตรงนี้ตรงตัวเสื้อนะคะ เราจะขีบข้างล่างแต่ว่าอย่าให้โดน ผ้าที่เราเจาะ เอากรรไกรคมๆหรือว่า กรรไกรก้ามปูแบบนี้ขีบก็ได้นะคะ ถ้าเกิดปลายกรรไกรใครคมๆก็ปลายกรรไกรได้ มือด้านล่างเราก็คลี่ออกมาแบบนี้นะคะ ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งกระเบียดแก่ๆนะคะก่อนที่จะถึงเส้นเย็บ จากนั้นเราก็จะคลิปปากฉลาม ให้พอดีเส้นที่เราย้ำ เข็มสุดท้ายเลยนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จากนั้นก็ให้เราพลิกกลับออกมาแบบนี้นะคะ พลิกกลับออกมา ตรงมุมก็ให้เราดันเข้าไป ข้างใน นะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมตรงปากฉลามมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เย็บล็อกไว้ก่อนค่ะเย็บล็อกปากฉลามไว้ก่อน ให้ริมมันชนกันพอดีนะคะตรงตรงที่เราจะเย็บล็อกให้ริมมันชนกัน อันนี้คือชายเนาะ เราก็จะพับมาแบบนี้ตลบมาแบบนี้ แล้วก็เย็บชิ้นนี้ เย็บชิ้นนี้ ติดกับผ้ากระเป๋าเลยนะคะ อันนี้คือจะเย็บฝั่งนี้เนาะเพราะว่าผ้าข้างล่างมันเป็นผ้าเฉียง ผ้าเฉลียงมันยืดเราจะเย็บฝั่งที่เป็นผ้ากระเป๋า ดึงผ้าช่วงนี้ออกมา ให้หมดนะ อย่าให้โกง นี่ค่ะมันก็ติดกันแล้วเนาะ สำหรับ ตรงที่เราโค้งเราก็เย็บติดกับผ้ากระเป๋าแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะ เอาฝากระเป๋า เสียบฝากระเป๋าเลย ตะเข็บตรงนี้นะคะขึ้นมาข้างบน น่าจะประมาณห้าขีด เราก็จะเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลย เราจะให้ริมตรงนี้นะคะ ให้ริม ตรงกับเส้นที่เราขีดสองนิ้วหนึ่งขีดนะคะให้มันตรงกัน ก็จะกัดเข็มหมุดเอาไว้ เจาะกระเป๋าไม่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สวย นี่ค่ะ เราก็กัดเข็มหมุด เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นผ้ากระเป๋าด้านบน เราก็จะพับกลับลงมาแบบนี้ ให้ช่วงนี้เหลือประมาณ สามกระเบียดนะคะ ช่วงข้างบนที่ให้ให้มันเป็นตะเข็บที่เป็นรอยสันทบประมาณสามกระเบียดนะคะ แล้วก็วางเลย อันนี้คือเป็นสูทที่ไม่ได้ใส่ซับในนะคะสูทแท้แต่ว่าไม่ได้ใส่ซับใน อัดผ้ากาวอย่างเดียว เดี๋ยวจะลงคลิปสูทให้ก็เลยต้องสอนวิธีเจาะกระเป๋าใส่ฝาก่อน เราจะแยกคลิปกันนะคะ ถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะคะถ้าเกิดอยากเรียนก็สอนทุกอย่างทั้งกระโปรงทั้งเสื้อทั้งชุดเซ็ก ให้ไปเริ่มเรียนจาก อี พี หนึ่งค่อย อี พี เจ็ดสิบนะคะ อี พี เจ็ดสิบแล้วค่อยมาเรียน กระโปรงเรียนเสื้อเอาเริ่มจากง่ายไปยากเนาะ เสร็จแล้วค่ะเราก็กัดเสร็จแล้วนะคะข้างล่าง เราก็จะพลิกมาแบบนี้ ต้องได้ทีนิดนึงนะจ๊ะเบอร์สอง ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นนะคะ อยากทำเป็นให้ไปลองเจาะกับเศษผ้าดูก่อนนะคะ ลองเจาะกับเศษผ้าให้มันชินมือก่อน ถ้าเกิดกลัวไม่สวย จะถอดเข็มหมุดออกนิดนึง มันติดหัวเข็มหมุด เราก็จะดันริมให้มันชิดกับเส้นที่เราขีด ตรงนี้จะเป็นทับคิ้วเล็กก็ได้นะ ทับคิ้วเล็กๆนะคะ ไม่ต้องให้ ตามเส้นที่เราเจาะก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวริมมันจะ มันจะไปเบียดเอาริม ที่เราโชว์ปากกระเป๋า เราก็ย้ำให้ตรงจุดที่เรา ย้ำปากกระเป๋า ที่เราเจาะปากฉลามเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาย้ำ อันตรงนี้คือย้ำชิดริมเลยนะคะ ด้านข้างย้ำชิดริมเลย ติดกับริม เอาตรงริมเลย เสร็จแล้ว กระเป๋าเจาะของเราเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราเอาผ้าตัวเสื้อเจาะกระเป๋านะคะ เราจะโค้งเอานะคะ เราจะไม่พับเนาะ เราก็จะ ตัดชาย ตัด ให้สูงกว่า ให้สูงกว่าชายเสื้อประมาณกระเบียดหนึ่ง จากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาเย็บ เย็บผ้ากระเป๋านะคะ ให้ห่างออกมาแล้วแต่ตัวเสื้อ ให้ห่างออกมาจากจุดที่เราย้ำนิดนึง เราจะเย็บตรง ก้นกระเป๋า สองรอบก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะไม่โพ้ง ตรงนี้จะไม่โพ้ง จะโพ้งเฉพาะด้านข้างนะคะ เราจะย้ำได้โพ้งนะคะ กันมันลุ่ยเนาะ ย้ำตรงริมสุดพับลงมา พับลงไปข้างล่าง
สวย
ชายนะคะ ตอนที่เราเข้าสาบเสร็จเราจะสอยเราก็พับมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็สอยให้ติดผ้ากระเป๋า ให้อมช่วงก้นกระเป๋าไปเลยนะคะ แต่ว่าต้องไปรีดก่อนนะคะ รีดให้ไอ้นี่ออกหมดก่อนนะคะ รีด ตกแต่งให้สวยงามก่อน แล้วค่อยมาพับสอยนะคะ ตอนเราสอยก็หากระดาษ หากระดาษแบบนี้ เสียบลงไปในปากกระเป๋าก่อน มันจะได้ไม่ติด จะทำให้กระเป๋าล้วงลงได้ลึกนะคะ กระเป๋าของเราจะล้วงลงได้ลึกมากกว่ารอยพับของ อันที่สอยชาย นี่นะคะ พอเราพับสอย ช่วงนี้ได้สอยของเราก็จะติดกับกระดาษนะคะ กระเป๋าก็จะล้วงได้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะลึกลงมา แล้วก็สอยทีนิดนึงนะคะ กันมันหลุดเนาะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับกระเป๋าสูทนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่เอาไปรีดตกแต่งนะคะ